เปิดวาร์ปหนุ่มข้างกาย ขวัญ อุษามณี ดีกรีเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยล่ะค่ะ หลังจากนักแสดงสาวขวัญ อุษามณีเปิดใจผ่านรายการสามแซ่บว่าตอนนี้กำลังปลูกต้นรักครั้งใหม่กับหนุ่มนอกวงการ แถมคุณแม่แอ๊วปราณียังไฟเขียวให้ผ่านแล้ว ซึ่งขวัญบอกว่ายกให้เป็นหนุ่มคนนี้เป็นหน้ากากทักซิโด้ของขวัญเลย พร้อมเปยว่าเขาไม่ใช่ตำรวจแต่ทำงานในกระบวนยุติธรรม จนหลายคนนั้นอยากรู้ว่าหนุ่มคนนี้คือใคร ล่าสุดก็มีการเปิดเผยแล้วว่าหนุ่มรู้ใจของขวัญ อุษามณีนั้นก็คือว่าที่ร้อยตรีธนกฤต จิตราอารีรัตน์ ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการของนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั่นเอง เมื่อไปสำรวจในอินสตาแกรมของสาวขวัญก็จะพบว่ามีภาพตอนที่ขวัญนั้นเดินทางไปรับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกสภาทนายความ ซึ่งในภาพจะเห็นว่ามีหนุ่มใส่ชุดสีกากีอยู่ข้างๆตลอดเวลา เมื่อเทียบภาพดูก็พบว่ามีความใกล้เคียงกับร้อยตำรวจตรีธนกิจจริงๆ และเพื่อความแน่ใจทีมงานข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ได้ต่อสายตรงไปถึงคุณแม่แอ๊วแม่ของขวัญว่าหนุ่มคนดังกล่าวนั้นใช่คนรู้ใจของขวัญหรือไม่ ซึ่งแม่แอ๊วก็ได้ตอบว่าใช่ และถามต่อไปว่าคนนี้ไฟเขียวไหม แม่แอ๊วตอบเลยว่าคนนี้ไฟเขียวจ้า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ